ามารถระงับผู้ใช้เป็นระยะเวลาที่แตกต่างกันไปได้ตั้งแต่สิบนาทีขึ้นไปรับทราบ ขอต้อนรับสู่แชทสดอย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัวของคุณและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของชุมชน ครับผม อ่า เดี๋ยวรอรอสมาชิกเขามาตอนนี้เขามาแล้ว ท่านในมีจักคน
<laughs>
<laughs> เอาห้องห้องก็เริ่มห้องห้องก็เริ่ม
เออเออเริ่มแล้ว
<laughs> เออ ห้องก็เริ่มห้องก็เริ่ม
เอ้าเอาไหมเอาไหม
อ่ะ บรรเลงบรรเลงทาบรรเลงทาเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสิเบิ่งตามหลัง
เออสวัสดีคนหัวเปล่า ผมนายยาวยืนข้าวหนาวมาลำกาว ปีนี้หน้ากะเฮ็ดฟ้าวฟ้าวปีหน้าได้นางหาว กินอยากเด้สิได้กินข้าวเจ้ากับลาบข้าวแม่นไผ่กาว ยังกะขาวทั่วแป้นยามแค้นได้เบียดหาว ผู้ลังคนหากินด้วยไม่สาวเมารถไปเทือละสาว แง่ไข่มดแดงบ้านนาสาว ไปตามดวงตามดาวพ่อได้ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกหลาคอยห่มหนาว ผมเป็นหยางบ่มีสิ่งเป็นก้าว ทำให้อ่อยให้มัน ลงทุนค่าคือเขากาว เฮ็ดอีหยังบ่มีสิ่งเป็นก้าวทำไปแล้ว ได้แต่ฟ้า สละเอาเด่น
ก่อนสละเอา
เอา เออ เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพเด้อลูกเต้าเหล่าหลานพ่อแม่พี่น้องอ้ายไส้เอื้อยพี่ก็ดีพ่อตู่แม่ส่วนพ่อปู่แม่ย่าลูกหลานเหลนหล่อนอยู่ต่างประเทศก็ดีอยู่ในประเทศก็ดี <laughs> หรือผู้ที่ทำมาหากินเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารข้าราชการบำเหน็จบำนาญ พ่อย่ากำลังเบาเด้อ <laughs> ไล่ไล่สดที่นี่ละ
ไล่สดไล่สดไล่สดครับผม
ไล่ดิบอืม
ได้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 ไปได้ไปบำเหน็จป่ะ
ไล่สดไล่ดิบ
บำเหน็จได้แล้ว
เดือนเท่าไหร่
อ๋อเนี่ยแล้วอันนี้เจ็ดร้อยเนาะ
บำนาญ
ตรงนั้นที่นี่
<laughs> คนคนชราตัวนั้น
แต่ว่าบำบัดมันเป็นน้ำเนี่ยบำบัดเนี่ย
มันเป็นหยัง
<laughs> ว้ายบำบัดมันไปทำบดีเลยดิ
เอารูปผู้ใดน่ะรูปผู้ใด
เว้ยเอ้ย
รูปไผรูปไผเนี่ยรูปไผเนี่ย
เว้ยลูกพ่อโอ้ยเนี่ยโอ้ย
อ่ายงยงยงขึ้นมาให้เบิ่งคือ
ผู้ใดเอามาเนี่ย
คือเป็นสีลึงๆน่ะ
โอ้ยไป ไปไปไปซอกได้ ไปซอกได้ไปซอกได้
โอ้ยเอาไปเอามาใส่อะไรใช่
โอ้ยไปซอกได้อยู่ในกินพักกันละ มีหอดแมงมีหอดแมงสาบเออเออ
โอ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
้
เออ
อ่านก่อน
เออ
เออ
ลำเรื่องสุดยอดลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่น
เออ เออ
ดนตรี มหาสนุก
เออ
นิว
คนละนิ้วคนละ
ซีเซอร์อีสาน
เบ้ยนิ้ว
นิว
เอาเอาขึ้นตรงๆดูอาจารย์เอาขึ้นตรงๆดู
นิวที่อีสานเออ
เออเออเออมันพับมันพับ
มันจะ
ปาดถูกมันรูปพ่อพ่อรูปรูปไผพ่อนี่พ่อ
เออ เออลูกพ่อได้เป็นโบราณ
เอา
ตอนนี้อายุอัน
แม่แม่นอีหลีติ
อายุหลักสามเลยเนี่ย
เอาเงี้ยงเอาเอาเงี้ยงเอาเงี้ยงกันมึงดูอาจารย์ใช่
อืม
เอาเอาบ่เอารูปไปเงี้ยงอีพ่อมึงดู
เอาละส่งส่งคืออยู่ส่งคืออยู่ส่งคืออยู่
คือกันบ่ เอ้ยมาเป็นฝาแฝดพี่น้อง โอ้ยังคงยังคง
นี่โชเล่
เออ
เออ
ตั้งแต่กี้เนาะโย
ครับ
แต่ตอนพอเฮ็ดโปสเตอร์นี่เฮ็ดก้อนหมู่เด้
โปสเตอร์เนี่ย
บรรดาหมอลำสอดสีเกตสีนี่เฮ็ดอยู่กรุงเทพมาเนี่ย
เออเออ
เป็นกรุงเทพแต่ไม่พอเป็นหนุ่มเนาะ
ครับ
เออแต่กี้เพิ่นก็ฟู่ฟ้ารู้หลาเนี่ย
เออ
อืม
เออบ่ลงทุนหลายคนเสมอนี่
ครับ
เออ
เสียงเสียงก็มีเสียงส่วนตัวได้กี่
โอ้ย
อืมของกรุงไทยโอดิโอ
ครับ
เออเพิ่นเฮ็ดให้ เออไปล่ำใสนี่ก็มีเอาเฉยพวกนี้ละนำกันเออแต่ว่าเมื่อตั้งหมอลำนี่ก็นี่เอาเฉยเพิ่นออกไปอยู่คณะอื่นแล้ว เป็นน้ำหมอลำต่างคนต่างไปน้ำหมอลำนี่นี่
ใส่ใส่รูปพี่พ่อเชย มีบ่อยู่นี่
นี่เนี่ยนี่
นี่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 เทปนี่
โอ้อยู่ในเทปเนี่ย
นี่นี่นี่เทปนี่นะนี่เพิ่นเพิ่นออกเพิ่นออกไปอยู่น้ำคณะนั้นนั้นคณะรัตนศิลป์แล้วนี่
นี่นี่นี่ เออตอนเนี้ย
เออเพิ่นนี่เพิ่นบอกว่าแต่ว่าบ่ทิมกัน
ครับ
ฮักกันคือเขา
มีมีผู้ใดในพอจะจำได้เบิดทุกคนบ่พอ
เออนี่ก็
ผู้ใดเนี่ยผู้ใดเนี่ย
เอ อนี่ใช่เนี่ย
เนี่ย
โคโคสลัม
โคเฮาเนี่ย
โอ้
เออ
เอามารอ
อันนี้โคสลัมจีเนี่ย
โคสลัมเนี่ยนี่เออ
โคโรโนพระเอกเขาเนี่ย
เออนี่แหละเออเออ
ปาดโถ
เออ
โถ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 พี่น้อง
เออนี่นี่ลูกสาว
อันนี้ผู้ใดเนี่ย
เอออันนี้โชคดีแดนสยามเป็นคนส่งให้
อันอันที่รถซาเล้งมามื้อเช้านี่ติ
อะไรโชคดีแดนสยาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าของเสียงเพลงเปลี่ยวใจที่ชายแดน
เอ้
พี่น้องอันนี้คือพระเอกโคโรโนหรือว่า
ย
เออ
โคสลัมเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
อันนี้รวดเล่ซื่อตลก
โอ
ตายไปน่ะตาย้ไปน่ะ
ย
ยังอยู่
อันนี้อันนี้ไพ่พ่อนี่
เนี่ยศิลานี่อัน
โชเล่โชเล่โชเล่
โซเล่
เนี่ย
โซลูกสาวลูกสาว
โอ้นี่ลูกสาว
ลูกสาวคนที่สอง
ลูกสาวอ่า
อันนี้นางเอก
ผู้ใดพ่อนี่
นางเอกนางเอก เออนางเอกอันไอ้นักกิจ สมจิตน้อย
เอ
เออณมันจา
อ ครับสมาชิกสมาชิก
บัดนี้ถามเนี่ยน่ะอัน สมัยเก่า
นี่นี่พี่น้อง
ตัวหนังสือยังมาหลายแท้น่ะตัวหนังสือมาหลายแท้
ตะกี้
เออ เนี่ย
คนอ่านมาสุสุโต
เออ
ตะกี้มีแต่เขาอ่านหมดมาทำบ่รู้เรื่อง
เอออ่านหมดผู้พิมพ์โฆษณา
เพราะว่ามันบ่มีบ่มีโทรศัพท์คือซุมื้อนี้
เออ
คันอ่านมันก็รู้เรื่อง
เออ
พูดล่ะ พูดล่ะตัวหนังสือหลายอีหลี
เออ หลายหาเครื่องก็หาผู้ชายปนก็บ่มี
พูดล่ะแน่นอนเลย
เออเอาคันเอาผู้ชายมาจังซี่คนก็บ่เบิ่ง
คุณน่ะ
เนี่ยซื้อมือหางเครื่องซื้อมือเขาเอิ้นย้ายหมดไปน่ะ
เออเดี๋ยวนี้เขาก็พูดตายก็ตายผู้ยังก็ยัง
โอ้ซุ่มซุ่มอยู่เนี่ย
เออ
ซุ่มอยู่ในรูปเนี่ย
เออ อันนี้นี่นี่นี่เขี่ยวหมากมาเลยนี่
เออ เที่ยวมากมาแล้วผู้ตายก็ตายผู้ยั่งก็บ่ยั่งอันอันผู้นี้ได้พอนี่
ว่ายังก็ยัง แต่ว่า ผู้นี้โอ้ผู้นั่งนี่นี่พวกโมน
โอ้ยคือกันกันพี่น้อง
อันนี้ผู้นำโคโมอยู่
เออ
เออ ตอนนั้นรอเขานี่แต่แต่อายุยี่สิบรอเขานี่เนี่ย
ปาดลอยอีหลี พระเอกว่าหันว่าหันพระเอกอ่าหมอลำหนูพันธุ์
เออ
โทรเขามาพี่น้อง
โทษเขามาคนล่ำ
พรทวีพรวิเศษ
เออ
อ่ายุคยุคยุคลุงเรื่อง
ลุงรอลุงรอตัวนี้
โอ้ยุคยุคนั้นมีพรทวีมนชัย
อืม
ชัยยาสุริยาโอ้ย
อืม
ใช้ยาใดใช้ยาเฮานี่ติ
ชัยยาพรวิเศษ
โอ้
ชัยยาพรวิเศษพระเอกพระเอกพระเอกหนูพันธุ์
ยุค
นำผู้สารวันเทพธิดาสู่ขอบฟ้า
โอ้
ยุคนั้นยุคลุงเรื่องยุคได้ไห้เมื่อบ้าน
ยุคยุค
ไม่ยัง
ได้ไห้เมื่อบ้าน
ยุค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 ก้นป่านบ่คือยุค
ไม่ยัง
ฮะ
ป่านยุคป่านบ่
ยุคนั้นแหละครับ
เตี้ย
อ่าได้ไห้เมื่อบ้าน
ไม่ยัง
มันบ่ได้เข้าบ้านจักเทื่อแล้ว
โอ้
อืมนั่นต่อกัน
เอ้ยเจ้าภาพขี่รถน้ำจ้างเรายุคนั้น
นี่นี่ ของของพ่อนี่เลย
อืม
ยังบังบังม่วงบังม่วงไหวยังเห็นเขาบ้าน
นั่น
<laughs>
ก็สิสูตรเดียวกันตัว
ออกภาษาปั๊บติดหมดเลยนี่ ตาเกียมันราคาแพงรับหาหมื่นหกหมื่นหนึ่ง
แม่นครับยุคนั้นการหนูพันธุ์ศิลป์รับอยู่เจ็ดแปดหมื่นบ่ถึงแสน
เออบ่อยบ่หาหมื่นหกหมื่นอืม
โอ้หลายแห้ง แต่สำนักก็หลายแห้งแล้ว
จักจักจักปีที่ผ่านมาน่ะ
โอ้ยมันนี้มันนี่ยี่สิบปีแล้วนี่
ยี่สิบปีซื้อมือเขายังรับราคานั่นอยู่เด้อ <laughs> ยังรับราคานั่นอยู่ยี่สิบปีแล้วเออ
ซื้อมือแล้วรับแล้วเราหาหกหมื่นนึกเอาอยู่
เออ
แต่ว่าคงสเต็ปคงสเต็ป
เพราะว่า
วันนี้ วันนี้พี่จะมาฟังโจบัดนี้ที่เขาไปเล่นบ้านคำบงวันหนึงน่ะ
ครับ
อันอันหลวงพ่อพระครูเนาะมันก็ย่างมาใกล้พี่พี่ก็เล่นเล่นอยู่เนาะบัดนี้ มามาสะกิดพี่อันตอนโจออกไปแล้วโจก็ประกาศว่าโจเป็นผู้ร้ายเห็นบ่ล่ะ
โอ้ผมออกฉากแล้ว
เออออกฉากแล้วบัดนี้บัดนี้หลวงพ่อบ้านใช่ย่ำอันสายละไพ่ย่ำมาสิมาบัดนี้พอยากกันนั้นนั่นนี่นางกดปวดเนี่ยพระเอก <laughs> นางกดปวดนี่พระเอก พอจะเย้าติแม่นน่ะล่ะพระเอกซั่น
เอ้ยพระเอก
ลงมาลงมาสวดแม่ซะ
พระเอกนี่พี่น้องนี่พระเอกนี่นี่
พระเอกไงเด่น
เออ
ไปรับใจเป็นแต่พระเอกเด่น
เออ
ตะกี้พอนั่นไปรับตะกี้โอ้ยคนนี่ ให้น้ำสุบัน
เออเป็นอย่างนั้นจังไห้
เพิ่นอ่อนซ่อนเพิ่นอ่าอินในบทบาท
บ่ให้ว่านั่น <laughs> มือนั้นพอพอตกตกหัน ให้น้ำมันบ้านมือนั้น
ก็ได้ตน
เขาเลยตนนะ
<laughs> บ่แม่นอินในบทบาท
บ่ว่า ก็ถอยไปถอยไปซะแล้ว
เออ
หงายต่ำบนหัวให้ตัวเคียงเสียง เคียงเคียงเก่งไว้เขาเนี่ยเสียงหัวของพ่อฟาดพื้นตายทั้งหมดเลยบ่
เออ
ห่านมึงมีทางหลังเนาะ
<laughs> บ่มีฉากหลังคือซุมื้อนี้
บ่มีฉากหลังคือทุกมือนี่
เออแต่
ถอยไปถอยไปซะแล้ว
อืม
เพิ่นว่าสิมีปะมีแต่ประฉากพื้นเดียวเนาะบ่มีใบอันเนาะบ่มี
เออ เออ
กระดานบังทั้งหลัง
สมัยแต่กี้
ตะกี้
เว้าไปเรื่องเว้าเรื่องไอ้ไอ้ผมฟังเรื่องนั้นเดี๋ยวยังไปเรื่องโคราชหลวงพ่อวางเลยก่อน
เป็นเรื่องโคราชบ้านนี้บ้านนี้เคียงเสียงเขาเรียกเขาแยกเคียงเสียง
เออ เออ
ทุกเทียงอีกดังตึ้มตึ้มเคียงเสียงเนาะเมื่อนั้นเขาแยกให้มันมีตู้สี่ตู้
เออ
ข้างละสองว่าง
อืม
ยังไม่สอมาพระจมมาสั่นโอ้
อันนี้ก่อน
สงสัย คณะที่เสืออีสานคงจะไม่ได้มาอีกหรอก
<laughs> ยุคดังเลยวะเนี่ย
เออเรื่องดังๆเลย
ยุคดังเลยเหรอ
คณะอื่นคณะไปอื่นคณะคณะคณะนั้นคณะนี้เขามาเรียนเนี่ยดีหมด
เออ เออ
แต่ว่าสิเสสารเขียงนี่คงเสียงมันมาอีกหรอก เขียงเสียงกับตู้ทอกกำปั้น ไฟกับเธอไฟขาหมูนี่ เสียแห้งทอดปลารสให้กิน
แต่ ขนาดยุคนั้น ยุคนั้นถือว่าเครื่องเสียงซีอีสานถือว่าสุดยอดในขอนแก่น
สุด
เออ
แล้วเด้
ยอดแล้ว
เออเออบ้านเขามาแบ่งมือนั่น
เออสุดยอดเลย
โอ้
มันมันงานหลายบ้าน
โอ้
เคียงเสียงกับมันสองสองคณะมันแยกออกซะแล้วบ้าน
ครับ
เออเคียงเคียงเตียวเพียงแบ่งไปสามคณะแล้วมึงได้เจ้า
อืม
คือถึงคณะละสองตู้ตัว
เออ ก็แม่นแหล้วเนาะ
แต่พูดแล้วบอกว่าแต่พูดแล้วขาดกันก็เพียงเสียงทุน
อืม
นี่แหละของเก่าๆพี่น้องปองไปไอ้ใส่บอลหมอลำ
ครับ
พอเป็นหมอลำมาตะโดดเติบเยอะเด้
อืม
แต่แต่มันลำใส่แค่ที่แรกคนเดียวเป็นหมอลำมา
ตั้งแต่ที่แรกเลย
อืม
โอ้ ก็สิแม่นล่ะ คันว่าซั้น <chuckles>
มาแต่ที่แรกมาแล้วเนาะ
ผู้ใดสิเป็นมาแต่ที่สองที่สามพู้น
ลำอยู่ห้าปีจังถือแค้น
เออ
เออ
อืม
ฝึกร้องฝึกรำอยู่หั้นห้าปี
นั่นเนี่ยว้ายไอ้ว่าร้องเพลงนี่ตะกี้หนุ่มเล่นแพ้ดังขึ้นมาไหม
ครับ
เอาอีสานนั่น
เออ
แต่ปานนั้นก็บ่ถือดนตรีเขาเสีย นี่แหละแต่มาหมอลำนี่ผู้ละคนว่า โอ้ยบ่บ่เป็นบ่ไปดอกลำบ่เป็นมันน่ะมันนี่เป็นอย่างนี้ว่าท่านหัดเนาะ
บ่ทันหัดว่าติ
เอาไปถามเวลาไปน้ำน้ำพอมันน้ำพอน้ำปูบ่บ่ขอยลำมาเป็นมันน่ะเอ้าคันเป็นกูสิไปหัดเลยซั่นเนาะ <laughs> นี่เพราะว่าศิลปินนี่มันสิหมดเด้
ครับ
คันลูกหลานเป็นจังซุมื้อนี่บ่ยังบ่มีหมอลำดอก
อืม
เพราะว่าหนึ่ง เอ่อผู้หญิงก็บ่มี ดอกมันนี่เป็นเอ่อ ผู้ชายหลาย
ครับ
ผู้ชายเป็นผู้หญิงหลาย
อืม มัน มันเปลี่ยน มันเปลี่ยน
มันเปลี่ยนไปตามยุคตามกาลคือตะกี้ เอ่อปลาคอตะกี้บ่มีก้างนี่
ปลาข่อตะกี้
อืมบ่มีก้างนี่
เอามันคืออะไรนี่เจ๊
อีหลีติพ่อ
เดี๋ยวนี้ไปเบิ่งดูก้างน้ำเนี่ยก็มีปลาคอมันเปลี่ยนไป
อืม
โอ้ก้างก้างผมว่าเย็ดก้าง
ก้างก้างปลาคอนี่
เออ
ก้างปลาคอมีเด้อเดี๋ยวนี้
อืมแต่กี้บ่มีก้าง
เออ
บ่มีก้างนี่ทำให้พอแซ่บก็แซ่บปลา
ก้างบ่หลาย
ก้างบ่หลาย
สิแม่นอยู่
เออ
เออ
เดี๋ยวนี้ปลาคอก้างหลายอ่ะ
แต่แต่ แต่ผมเป็นเด็กน้อยผมสังเกต ผมกินก็ว่าก้างบ่หลายปานนี้
อืม
ซุมื้อผมก็ว่าอยู่ก้างปลาข่อคือหลายแท้ผม
เออ
นั่นแหละมันเป็นพันธุ์ใหม่ไป
เออมันกลายพันธุ์
มนุษย์มนุษย์ก็คือกัน
อืม
เห็นบ่ไอ้ไอ้นี้พวกพวกแขกพวกนั้นเขา
ครับ
เออเขาก็มีขนเข้าหมดแล้ว
ครับ
นั่นมันก็เปลี่ยนซ้ำมันสมผสมผสมผสมไป
อื ม
คือยังเขาผสมมันเขาได้กี่เขายังเขาหักไผ่หอมบ่ได้กี่เขา
หอมตั่วครับ ข้าวหอมเปรย์นี่
เออ
บู๊
เว้ย
ย
หนึ่งอยู่หนึ่งอยู่ตั้งหอมสุดบ้านพุ่นหอมสุดบ้านที่หมดแล้ว
หอม แม่นอีหลี ซุมื้อนี้บ่มีความหอมเลยครับ
บ่มีบ่มีหอมหรอกมันกลายพันธุ์
เออ
แล้วอันนึงอีกวันเนี่ย
อ่า
อ่าเด็กน้อยวัยรุ่น ที่เป็นสาวขึ้นมาใหม่เป็นสาวเป็นบ่าวขึ้นมาใหม่เนี่ย
เออ
วันนี้ผมเห็นผมไปเบิ่งผมไปลงกลายไปโรงเรียนหนึ่งมันทับนะ เหลียวเบิ่งนี่หน้าตาคือกันไปหมดเด็กน้อยซุมื้อเนี่ยโอ้มีแต่งามๆ
นั่นแล้วนั่นแล้ว นั่นแล้วเขาเขาเขากินอาหารประเภทเดียวกันเนี่ย
กลายพันธุ์ไปหมด แม่น เรียงไปเลย
มามามาเมื่อนี่แหละ
มามา
มาถอกปลาทูนี่แหละหันทะเลกันเนี่ย
วันนี้ผ้าผ้าบอกฟองเอ่อโจก็เห็นแล้วเนาะพ่อก็เห็นบอกฟองลูกผมมา
เออนั่นแล้ว
วันนี้ วันนี้ผมพามันไปโรงพยาบาลมื้อนั้นมันมีปัญหาพามันไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลบ้านเฮานี่ละ
เออ
ไปปุ๊บ นั่งอยู่บัดนี้หมอไอ้พยาบาลมา อันแม่นลูกพ่อบ่เนี่ยเพิ่นเอาแม่นซั่นน่ะเอ้ามันคือบ่คือพ่อคือรอแต่เพิ่นน่ะเอ้าพ่อตั้งใจเฮ็ดซั่นดอก <laughs> พ่อตั้งใจเฮ็ดซั่นดอก
โอ้
เป็นคำตอบสุดท้าย
โอ้ย่อง
เป็นคำตอบสุดท้าย
อันนี้เป็นคำย่ออยู่ของกระคักเลย
เออ
พ่อตั้งใจเฮ็ด วันนี้พยายามพยายามไปเห็นมันเนาะว่าเฮ้ยติดต่อมาเป็นพระเอกบ่ลำแหมติดต่อมาเป็น
บ่
เออ
พระเอกบ่ลำมีแต่มันสิตีคนเลยซั่นดอก
นะนะคือผู้หญิงนะหาตีทุกคนเหมือนยัง
เออ
ยังเป็นบุญเป็นท่านไหม แลกขากันไหม ยุคสมัยนี้
เออแปลกซั่นดอก
มันเป็นกรรมของงัวของควาย
จั่งใดว่าซั้นครับพ่อ
พอสุตะกี้คนน่ะว่าต้องควายส้นกันงัวส้นกัน
เออ
อืม
เลี้ยงไว้ตะกี้พร้อมเลี้ยงน้อยแล้ว งัว คอกละว่าขี้ละละสิบสี่ตัวละไป
เออ
อา ครับ
ว่าผู้ละคนมีแต่บักสามสิบมีแต่บักร้อยหมดงัว
อ้าว ผมเป็นเด็กน้อยน่ะ ผมเลี้ยงยี่สิบ
เออ อืม
ตัว
นั่นแล้ว บ้านมีตัวตัวเฮียนเมื่อบ้านนี่ไล่ลงมาทางน้องนี่น้องอยู่บ้านพ่อนี่ง่ายๆหนึ่งระยะประมาณห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบไร่
ครับ
ควายนอนเต็มบางแนว
อืม
อืม
มันหลายตัวหลาย
บ้านนี้ ขี่ใส่น้ำบ้านนี่
อืม
ปลาโว้ยกุ้งเบิดบ่อยากมันกินขี้ควายอ่ะ
ครับ
ปลาพี่อุ่นลุนอินลินโอ้ยโอ้ยโอ้ยแซ่บกาแซ่บ
อืม
เออเพี้ยซุมือนี่เพี้ยง่วยไปคุ้ยซุมือนี่บ่ขมเนี่ย
บ่ครับ
ตะกี้ขมริ้วบ่เนี่ย
เออ ธรรมชาติเนาะ
เนื้อก็หอมห้วยปิ้งอ่ะ
ว้าย
ซุมือปิ้งเขาแอะแฟะอยู่
อืม
เนื้อว่า
ครับ
เนื้อหมูเนี่ยจังเขา
โอ๊ยเนาะ <chuckles> งัว งัวห่าลางตัวก็ขาวอยู่
เออเออนี่แหละมันก็เลยบ่เสียบมนุษย์มนาคุยกัน
มัน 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 อ่า เคมี ยาเร่งเข้ามาหลาย
อืมซุมือเคลื่อนเด้
ยาเข้ามาหลายเคมีเข้ามาหลาย
เคมี เคมีนั่นอยู่บ้านนี่
เคมีนี่อยู่บ้านหนองอีด่าง โอ๊ย สารเคมี
เพราะว่ามัน
อือ
ผัวซื้อมาเคเมียซื้อมามี
วันนี้เว้าเรื่องนั้นเด้อบัดน่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าเว้าเพิ่นยาฟังแล้ว
ว่า
อันที่ปลูกพริกอยู่บ้านเบี้ยพริกน้อยๆล่ะกำลังงาม
นั่น นั่น
กำลังงามกำลังเป็นมากก็มี
อืม
บัดนี้ คือเฮาเอาสั้นสั้นไล่นี่มาหดบักทั่วแม่นบ่ล่ะ
เออ
เอาหดบักทั่วบัดนี้เฮามาฉีดใส่บักทั่วน่ะโอ้เพี้ยบ่เกิดไปโจบ่เกิดเลย
ครับ ได้ผลเลยแม่นบ่
อืม
ได้ผลเอาละกูไปใส่บักพริกอยู่บ้านกูว่าซั่นดอกนะ
เออ
ผมก็ผสมน้ำนิดเดียวซั่นแหล้วพ่อบัดนี้
นั่น
น้ำยาล้างจานยี่ห้ออย่าว่าอย่าว่าซันไลแต่เพิ่นสิว่าเพิ่นสิว่ามัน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 สิผิดเนาะน้ำยาล้างจานชนิดหนึงผมก็ผสมน้ำหน่อยๆผมไม่ฉีดบ่แม่นฉีดเทื่อเดียวนะผมฉีดสามเที่ยพุ่นเนาะ
เออไปไหน
ตื่นมื้อเช้ามาใบล้นหมด
นี่ มันแม่นแนว
บ่แม่นแนวแนวนี้บ่แม่นแนวแท้ๆนะอย่าไปเฮ็ดนะครับเด้ออย่าไปเฮ็ดเด้อ
โอ้
คนอยาก คนอยากงามหลาย
เอออย่างงามหลาย
อยากอยากอยากเลื่อนคนหลายอ่ะ
อยากลื่นหลาย
ลื่นนั่นล่ะ
บ่ฟังเกษตรเขาเว้า
เออ
เออ
เอามาฉีดบักทั่วมางามแต่ซั่นดอก
โอ้
อะ มันได้ส่วนผสมเดะ
แม่น
มันอยู่ในส่วนอัตราส่วนผสม
แต่ว่าเกษตรซุมื้อนี่ก็บ่มีกินเด้
เอิ้น อันนี้ก็พอ
เกษตรบ่มีกินเด้สมมุติ
เกษตรเอาคือสิบ่มีกินเอาเอางานเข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 า
บ่มีกินเพราะมัน
งานเขางานเขารับเลยให้พอรับเลย
พอ พอไปหาขึ้นพอแห้งแล้ว
เกษตรเอา ขึ้นที่ขึ้นไปเขาให้พาไปประชุมอยู่ชั้นสองชั้นสามพุ่นติ
ขึ้นมากมันให้กินเลย
ขึ้นต้นมะเกษตร
เออ
โอ้ยบ่มันประชุมกันเกษตร
มาเกษตรได้กินต้องพ่นปลาโตกับปนกะเสียบกับยังกะเสียบเกษตรแต่พอแต่แม่เฮาอ่ะ
แซ่บตัวบักบัก มันเกษตรโบราณมันเกษตรน้อย
ซื้อมือหน่วยทอมักอีลำนี่
ซุมื้อมันกลายพันธุ์ เป็นเบอร์ใหญ่เป็นหมากใหญ่เบิดแล้ว
อืม นั่นเนี่ย อืม
อืมกลายพันธุ์กลายพันธุ์
นั่นเนี่ย
กลายพันธุ์เบิดอีหยังก็ได้ อืม เอาละครับผมพี่น้อง
เออนั่นตัว
อ่าเวลาเฮาบ่หลายเพราะว่าเฮาสิเฮาสิไปงานเด้มื้อนี้
บ่หลายบ่แล้ว ไปงานไปงาน
มื้อนี้เฮาเล่นงานอยู่อ่าบ้านยางคำ
งานในค่ำ อืม
นะครับเป็นงาน บุญอ่าอุทิศ
อุทิศ
อ่าครับผมงานคืออ่าบุญอุทิศหาผู้อ่าเพิ่นวายชนม์ไป
เออ
นะครับทำบุญพร้อม
นั่น
นี่ล่ะครับผมพี่น้องผู้ใดอยากได้อ่าหมอหอรสพเสพงาน เออบ่ว่าสิเป็นงานด่วนๆงานแบบนี้งานน้อยงานใหญ่
เออ
งานใดก็แล้วแต่นะครับที่ต้องการความม่วนต้องการเสียงหัวเราะ
นั่น
โทรศัพท์มาหาอีพ่อซุปเปอร์ยาว
เออ
หมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดแปดห้าศูนย์สามเก้าสี่
นั่นล่ะครับ
ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดแปดห้าศูนย์สามเก้าสี่คณะซีเสืออีสานดนตรีสด
นั่น ครับ
หางเครื่องสด
นี่
เพียบป้อม
เบ้ยนะครับ
หาชั่วโมงเต็มๆ
นั่นนะครับจัดไปเลยห้าชั่วโมงนี้รับรองว่าพี่น้องนี่
อืม เออ
บ่มีเหงานอน
เออ
นะครับอืม
ถ้าถ้าอยู่ใกล้ๆนี่เด้อเอ่อแต่มันเดือนเดือนหน้าเนาะวันที่สิบวันที่สิบเดือนหน้าเดือนกุมภาแต่อยู่ใกล้อะ
โอ้สิบสิบกุมภา
อยู่ใกล้แถวเนี่ยอยู่
มันดอนดู
ครับผมอายุใกล้ๆนะครับสิบกุมภา
บ้านดอนดูบ้านดอนดู
สิบเอ็ดอยู่ที่
เอา
ที่คอนสาร
คอนสาร
คอนสารนั่น
เออ
สิบสองสิบสองอยู่
ตัวเบ้ ย
สิบ
บางสะพุง
น่าเอาล่ะครับผมพี่น้องจองคิวกันเข้ามา
ว่าพวกเออ เออ
เดือนกุมภา
กุมภา
ยังมีคิวว่างอยู่พี่น้องอย่าซักซ่าอย่าซ่า
มื้อนี้บ้านยังค่ำ
กุมภาเนี่ยใกล้จะเต็มแล้ว
ใกล้แล้วครับผมพี่น้อง
เพราะว่ามัน
เป็นยังไง
แรงงานมาที่สามสิบแล้ว
เออ
สามสิบสามสิบกุมภา
สามสิบกุมภาเอาไม่มาแต่ไส
มันเต็มเลยไหม
โอ้เดือนกุมภามันเต็ม
เต็มแล้ว
เลยได้เลยได้สามสิบ
เนี่ยเกินมาแล้วเออรับสามสิบตัดไป
เออ ครับผมโอ้พี่น้องมื้อนี้ถือว่าเป็นความโชคดี
เนี่ย
นะครับของอ่าบ่าวโจศักดิ์
เออ
ที่ได้เห็นนะครับโปสเตอร์สมัยโบราณพี่น้อง
เออ
นี่คือโปสเตอร์สมัยโบราณ
พศสองเออ
นะครับอันนี้คือรูปของคุณพ่อซุปเปอร์เน่า
เออ
ตอนนี้จักปีก็พออายุ
เออเดี๋ยวสามสิบห้าปี
เนี่ย
เออ
ตอนตอนที่ตอนที่ถ่ายรูปเนี่ย
ตอนตอนนี้ไหมตอนนี้ไหม
เออสามสามห้า
สามห้า
สามห้านะครับผมพี่น้องนะครับ
ตอนนี้
หกสิบปีที่ผ่านมา
ตอนนี้ได้ป่ะเนี่ย
อันนี้เจ็ดสิบเก้าปีนี่
เอายังมียังมีเข่ายังมี
ยังมีเข้าอยู่
เออเออเออ
เข่าครับผมพี่น้อง โอ้ยเบิ่งมุมหนึ่งว่ามันพี่ว่าแม่นอันพี่เอกสรพงษ์ชาตรีครับเว้ย
ตะกี้ โอ้ย
ชื่อกลุ่มศิวิไลจ้ะ
คือกรุงศรีวิไลก็คือโอ้นะครับบ่ธรรมดา
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับผมพี่น้องนี่นะครับโปสเตอร์สมัยเก่าพี่น้องคุณน่ะแดนเซอร์โอ้ให้พี่น้องชมนะครับถือว่าเป็นบุญตา
นิว สีเสืออีสาน
นิวซีเซอร์อีสาน
แต่แต่ที่ผู้ใดใส่คำนี้ทันสมัยแต่ได้เนี่ย
เอ้ย
โอ้ย new new นี่ก็คือใหม่
ไม่
เออไม่
เออ new new นี่ภาษาอังกฤษแปลว่าใหม่ เออ นิวใหม่
เพลงพุ่มพวงร้องอยู่เนี่ย
ใหม่ซีเซอร์อีสาน เออนะครับเอ้าลาพี่ลาน้องต่อพี่พอเฮาบัดนี้มันสิได้เดินทางได้เพราะว่า
ครับท่านผู้ชมที่รัก
งานมื้อแลงเริ่มแสดง สิบเก้านาฬิกา
เออขอให้ท่านมีความสุขความเจริญหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมในหน้าที่การงานลูกเต้าเหล่าหลานเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารครูบาอาจารย์นิสิตนักเรียนพ่อข่าวว่านิดเด้อแม่ค้าแม่ค้าเกษตรกรใส่มันใส่อ่อยเด้อที่ต่างประเทศลูกหลานทุกคนทุกคนเด้อ มีความคุ้มความเลิศครับมื้อนี้พ่อซุปเปอร์ยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อขอบคุณผู้ผู้เพิ่นเขามารับชมซะก่อน
เอา
แล้วก็ผู้ผู้ที่มาบ่ทันก็ให้รับชมย้อนหลังเอา
เออขอบคุณเด้อลูกเต่าพี่มาเมือง
อย่าอย่าอย่าเข้ามาเราชมตัวไหน
เออ
นะ
อย่าเข้ามา
โอ้ยหลักหาแล้วเนาะ
หาหาร้อยหาหาร้อยอ่ะ
หาคน
<laughs>
โอ้หาคนนี่ยิ่งใหญ่สิเด้
ไงเสน่ห์
เฮ้ยบ่ธรรมดาเด้มีคนเขามาเบิ่งไลฟ์สดนี่
เออธรรมดาเนี่ย ในส่วน
อันนี้ผู้เพิ่นคอมเมนต์เข้ามานี่อ่าคุณอ่า
ไม่ล่ะ
ต้นหอมคุณต้นหอมแม่นบ่เนาะแม่นอยู่ดอกคิดว่า
เออเออ
คุณต้นหอมวันหน้าถืกบ่เนาะครับคันบ่ถือกราบประทานอภัยเด้อนะครับอืมอ่าบ่าวโจศักดิ์จบแค่ป หกเอาไก่แลกออกและเป็ด
เออ
<laughs> อีกสองตัว
อัน
เพิ่นมากดไลค์ให้
เอ
<laughs> อ่าขอบคุณคุณต้นหอมนะครับผู้คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ผู้ที่รับชมถึงห้าคน
อ อ้าว คน
ครับผมพี่น้อง <laughs> เอาผู้ใดเข้ามาบ่ทันก็ชมย้อนหลัง
ย้อนหลัง
นะครับเอาบาดนี้พอล่าไหม
ครับความสุขความเจริญจะเป็นของท่านหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมในหน้าที่งานมีเงินร้อยบาทเป็นร้อยล้านเด้อ
สาธุ
มื้อนี้พ่อซุปเปอร์ยาว
ครับ อาจารย์ชัยศิลป์นางหัวทงคำให้
เอ่อ
เออบ่าวโจศักดิ์มือนี้ทำหน้าที่จักสุคาเมลานะให้ฟังแต่เสียงครับขอกล่าวคำว่า
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ
นิ่งไว้พ่อนิ่งไว้ลูกหาหมองกดกัน
ว้าย
มาแต่ไรสดแต่ได้มีปัญหาเรื่องนี้เสียนะ
แม่นมีปัญหาหมองนี้สุเดีย
เอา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 อะไรเสีย
โอ้ยเฮ็ดจังได๋ล่ะพี่น้องบัดนี้ อืม ร้องเพลงท่าร้องเพลงท่า <laughs> โอ้นั่นพี่โอ้พี่น้องพี่น้องทางเมืองลาวเฮาก็เข้ามา เข้ามาช้าจักหน่อยอ่าปิดไลฟ์แล้วอ่าไปรับชมย้อนหลังเอาเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีเด้อ มีแม่นหาหม้องกดบ่พ้ออีกแล้วบัดนี้เอามื้อนั้นผมกดไสฮึ
ถึงแล้ว
ปิด <laughs> ปิดเครื่อง
อือ เอา เอาละปิดบ่ได้เด้อพี่น้องบัดนี้ผู้ใด มาบอกแหน่เด้อโอ้นี่เด้
ก็ก็เออ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้เห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> แน่ใจไหมว่าต้องการหยุดการสตรีมแน่ใจครับขอบคุณครับ
ถอดปลั๊ก
<chuckles>